วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะ เราก็เดินทางมาถึง 60 ปีในการเป็นตัวแทนจำหน่าย Isuzu มาแล้ว ก็จะเล่าประวัติคร่าวๆให้พวกลูกๆได้ฟัง ก่อนอื่นเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีในการเป็นตัวแทน Isuzu ผมเองต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้การอุปการะคุณ กับบริษัท Isuzu ตั้งเซียฮวดนครปฐมจำกัด ประวัติของเรายาวนานมาก ผมเนี่ยเป็นรุ่นที่2แล้ว รุ่นแรกก็คือคุณพ่อบัญชาและคุณแม่ปัทมา ส่วนที่นั่งอยู่ข้างๆนี่ก็คือรุ่นที่3 พวกเรามีหน้าที่ที่จะส่งเสริม รุ่นคุณพ่อนั้นท่านบริหารอยู่แค่คนเดียว มารุ่นผมเนี่ยก็บริหารครั้งแรกก็มีแค่2คน หลังจากนั้นเรา เมื่อลูกๆโตเรียนจบกันหมดแล้ว แล้วก็มาร่วมทำงานได้ ตอนนี้เรามีกำลังที่จะมาบริหารธุรกิจของ Isuzu ได้เต็มที่
60 ปี อีซูซุตั้งเซียฮวดกรุ๊ป 60 ปีที่ผ่านมา เราผ่านสิ่งต่างๆมามากมาย ทั้งอุปสรรค ความสำเร็จ ทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ทำให้เรามาถึงวันนี้ ย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นเมื่อปีพุทธศักราช 2500 เดิมก่อตั้งมาจากห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล โดยใช้ชื่อว่าตั้งเซียฮวดพาณิชย์ ที่สำนักงานเลขที่ 107 ถึง 115 ถนนอมรินทร์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยมีนายบัญชา เวชวรุตเป็นผู้จัดการ ในตอนแรกเป็นเพียงตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Isuzu ในนามของบริษัท มิตซูบิชิประเทศไทยจำกัด และต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัด ปี 2506 เปิดสาขานครปฐม ตั้งอยู่ที่ 184/11 ถนนราชวิถี ตำบลพระประถมเจดีย์ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ปี 2528 ได้จดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งเซียฮวด 1985 นายพันลบเวชวรุตเป็นหุ้นส่วนและผู้จัดการ ปี 2528 ย้ายโชว์รูมรวมถึงศูนย์บริการและอะไหล่ครบวงจรไปที่ตำบลสักกระเทียม โดยมีเนื้อที่ประมาณ 8 ไร่ สาขาสำนักงานใหญ่ ปี 2535 ก่อสร้างโชว์รูมใหม่แทนที่โชว์รูมเก่า โดยใช้ชื่อว่าบริษัท Isuzu ตั้งเซียฮวดนครปฐมจำกัด สาขา 2 ปี 2535 ก่อสร้างโชว์รูมใหม่ สาขาบางเลน ที่ตำบลบางเลน จังหวัดนครปฐม มีเนื้อที่ 5 ไร่ สาขา 3 ปี 2552 ก่อสร้างโชว์รูมใหม่ สาขาศูนย์การค้าตั้งเสียฮวด ที่ตำบลห้วยจระเข้ จังหวัดนครปฐม มีเนื้อที่ 8 ไร่ สาขา 4 ปี 2552 ก่อสร้างโชว์รูมใหม่ สาขากำแพงแสน ที่ตำบลวังน้ำเขียว จังหวัดนครปฐม มีเนื้อที่ 14 ไร่ สาขา 5 ปี 2558 ก่อสร้างโชว์รูมใหม่ สาขาราชบุรี ที่ตำบลโคกหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มีเนื้อที่ 16 ไร่
Hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home.
ปี 2558 เปิดศูนย์บริการซ่อมสีและตัวถัง และแยกเป็นบริษัทและปิดเซอร์วิสจำกัด ตั้งอยู่ภายในสำนักงานใหญ่สระกระเทียม และปีพุทธศักราช 2561 เปิดสาขาราชบุรี รวมเป็น 5 สาขาที่ให้บริการในเขตจังหวัดนครปฐมและราชบุรี วิสัยทัศน์ของเราคือ บริการดุจญาติมิตร ซึ่งได้แนวคิดมาจากปีเกิดของนายพัลลภเวชวรุตคือปีเถาะกระต่าย มีลักษณะท่าทางที่กำลังวิ่ง มือขวาถือประแจ มือซ้ายถือกระเป๋าพยาบาล ความหมายสื่อถึงการบริการที่รวดเร็ว และเราได้พัฒนาโลโก้ของเราให้ดูทันสมัยมากขึ้น และใช้จนถึงปัจจุบัน หากเห็นโลโก้รูปกระต่ายที่ท้ายรถให้นึกถึง Isuzu ตั้งเสียฮวด แผนผังการบริหารองค์กรของเรา คุณพัลลภเวชวรุตประธานบริษัท Isuzu ตั้งเสียฮวดนครปฐมจำกัด คุณงามพันธ์เวชวรุตรองประธานบริษัท Isuzu ตั้งเสียฮวดนครปฐมจำกัด คุณพีรวัตรเวชวรุตกรรมการบริษัท คุณกมลลดากิจก้องขจร ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบัญชีและการเงิน คุณชัชวาลเวชวรุตผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขาย คุณอภิญญาเวชวรุตผู้จัดการฝ่ายการตลาด คุณสุภวิทย์เวชวรุตผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปฝ่ายขาย คุณปิยาพรเวชวรุตผู้จัดการสาขาลูกค้าสัมพันธ์ คุณวราพรเวชวรุตผู้จัดการฝ่ายบุคคล คุณชาญวุฒิเวชวรุตผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุง คุณสุภาวดีเวชวรุตผู้จัดการหอพัก แบ่งแยกการบริหารและบัญชีดังนี้ บริษัท Isuzu ตั้งซีฮวดนครปฐมจำกัด ติดต่อบริษัทตรีเพชร Isuzu จำกัด ธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายรถใหม่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งซีฮวด 1985 ติดต่อบริษัทตรีเพชร Isuzu จำกัด ทำธุรกรรมเกี่ยวกับศูนย์บริการและอะไหล่ ธุรกิจในเครือตั้งซีฮวดกรุ๊ป หอพักหญิงเวชวรุตเพลส หอพักชายเวชวรุตเรสซิเดนต์ และปิดออโต้ เวชวรุตพลาซ่า ตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมากับการบริการดุจญาติมิตรเราจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่มีสิ้นสุด 60 ปีสู่ความสำเร็จ 60 ปีแห่งความภาคภูมิใจ 60 ปี อีซูซุ ตั้งเซียฮวด